ทำวิดีโอซ้อนกันแบบนี้ทำง่ายมากค่ะใน CapCut ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ให้เราไปที่ CapCut นะคะ ไปที่คำว่าโปรเจกต์ใหม่ค่ะ ไปเพิ่มคลิปวิดีโอแรกของเราเข้ามาค่ะ กดเพิ่มได้เลยค่ะ เมื่อเราเอาคลิปวิดีโอเข้ามาแล้วไปที่คำว่าแก้ไขค่ะ แล้วยืดย่อขยายจัดวางตามตำแหน่งที่เราต้องการ แล้วเลื่อนหาคำสั่งมาร์คค่ะ แล้วไปที่คำสั่งฟิล์มภาพยนตร์นะคะแล้วให้เลื่อนจุดสีขาวตรงนี้นะคะ ลากลงมา อันนี้จะเป็นจุดที่เราเลือกนะคะว่าเราจะให้ตรงขอบเนี่ยเบลอมากน้อยแค่ไหนนะหรือจะให้คมแค่ไหน อันนี้เราเลือกได้เลย เสร็จแล้วนะคะก็ยืดย่อขยายจัดวางตำแหน่งที่เราต้องการได้เลย แล้วให้เราย้อนกลับไปที่คำสั่งภาพซ้อน แล้วไปที่คำว่าเพิ่ม overlay ไปเอาคลิปวิดีโอที่ 2 ของเราเข้ามาค่ะ เมื่อเอาคลิปวิดีโอเข้ามาแล้วไปคำสั่งเดิมเลยค่ะ ไปที่คำสั่งมาร์กนะคะ ไปเลือกฟิล์มภาพยนตร์เหมือนเดิมค่ะ แล้วเลื่อนจุดสีขาวตรงนี้มาเหมือนเดิมค่ะ แต่ตัวนี้นะคะ ภาพมันยาวไปแม่กบจะตัดภาพให้สั้นขึ้น พอตัดภาพเสร็จแล้วเราก็ไปยืดย่อขยายจัดวางตามที่เราต้องการนะคะ เราก็จะได้คลิปวิดีโอซ้อนกันแบบนี้นะคะ โดยที่ไม่มีขอบนั่นเองค่ะ เป็นการเชื่อมคลิปวิดีโอโดยที่ไม่มีขอบ เราก็จะได้คลิปประมาณนี้นะคะ ไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดหัวใจ เม้นไลค์แชร์กดติดตามแม่กบไว้ค่ะ ขอบคุณค่ะ